สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ กองบังคับการปราบปรามอาคารประชารักษ์ถนนพหลโยธิน นางสาวชลิดาพลมาศหรือต้นอ้อเป็นหนึ่ง พร้อมด้วยดร.อติเทพ ผาทา และอาจารย์รักคำราม พยานและผู้เสียหาย เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปราม เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่ดินสร้างสถานปฏิบัติธรรมของลัทธิเชื่อมจิต ข้อหาร่วมกันฟอกเงิน ต้นอ้อเป็นหนึ่งบอกว่าสืบเนื่องจากเคยมีญาติธรรมขอบริจาคที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้กับแม่น้องไนซ์ แต่ในครั้งนั้นแม่น้องไนซ์ไม่รับ ก่อนนำเงินบริจาคมาซื้อที่ดินของตัวเอง 5 แปลง ขายแล้ว 1 แปลง เหลือ 4 แปลง ราคาประเมินอยู่ที่ราว 250,000 บาท แต่มีการอัพราคาขึ้นกว่า 6 ล้านบาท และก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมจำนวน 15 ล้านบาท เข้าข่ายเป็นการฟอกเงินหรือไม่ และตนเองน่าจะเป็นพยานปากกลุ่มสุดท้ายที่มาให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินสร้างสถานปฏิบัติธรรมของลัทธิเชื่อมจิต โดยที่ดินนี้เป็นของแม่น้องไนซ์อยู่แล้ว แต่มีการให้ญาติธรรมท่านหนึ่งเปิดบัญชีหาเงินสนับสนุนสร้างปฏิบัติธรรม ซึ่งมีการโอนผ่านญาติธรรมรายนี้เพื่อนำมาซื้อที่ดินดังกล่าว โดยแอดมินกลุ่มเชื่อมจิตที่ลาออกมาได้เล่าให้ฟังว่าที่ดินแปลงนี้ยกให้น้องไนซ์นานแล้ว แต่ยังมีการเปิดรับบริจาคหาเงินเพื่อซื้อที่ดินตัวเองในราคา 6 ล้านบาท จากที่ตรวจสอบพบมีราคาประเมินเพียง 250,000 บาทเท่านั้น อัพราคาขึ้น 30 เท่า ซึ่งอาจจะมีการฟอกเงินหรือไม่ ต้นอ้อเป็นหนึ่งบอกว่าถ้าแม่น้องไนซ์บอกว่าที่ดินผืนดังกล่าวบริสุทธิ์จริง จะแก้ไขโพสต์ใน Facebook ที่เคยโพสต์ขายทำไม ซึ่งเคยโพสต์ขายตั้งแต่ปี 2017 หลังจากนี้ตำรวจจะดูเส้นทางการเงินรวมถึงบัญชีวอลเล็ตที่รับเงินจากญาติธรรมเพื่อนำมาเติมเกมให้น้องไนซ์และเปิดเทรดทองคำด้วย
ก็วันนี้พี่อ้อน่าจะเป็นพยานปากสุดท้ายแล้วแหละนะคะกลุ่มสุดท้ายดีกว่าที่ของพี่อ้อจะเป็นเกี่ยวกับที่ดินนะคะที่มีการโยงถึงผลประโยชน์นะคะที่เอาน้องเนี่ย มาหาผลประโยชน์แล้วก็มีเรื่องที่ดินเข้ามาตั้งแต่แรกที่พี่อ้อเปิดเรื่องนี้นะคะเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ของแม่ที่เรารู้กันอยู่แล้วซึ่งแรกๆเลยเนี่ยญาติธรรมเขาไม่ทราบว่าเป็นที่ดินของคุณแม่ซึ่งก็มีหมอท่านหนึ่งเปิดบัญชีนะคะเพื่อจะ หาเงินสนับสนุนมาเปิดสถานปฏิบัติธรรมให้กับน้องซึ่งเป็นคุณหมอเนี่ยเปิดบัญชีแล้วก็มีการโอนเงินผ่านบัญชีคุณหมอเพื่อมาซื้อที่ดินของคุณแม่ ซึ่งอันเนี้ยตามปกติแล้วเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ขายที่ดินขายบ้านนะคะแต่ว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็ต้อง เป็นการลงทุนอยู่แล้วซึ่งพี่อ้อเนี่ยมองว่า ถ้าเป็นลูกเราเนี่ยนะคะถ้าลูกเรามี เป็นผู้วิเศษขนาดเนี้ยไอ้ที่ดินเนี่ยสำหรับพี่พี่ให้ได้เลยซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกกับแอดมินอันนี้เป็นข้อมูลที่แอดมินที่ออกมาแล้วเล่าให้เราฟังว่า เขาเนี่ยยกที่ตรงนี้ให้ลูกเขานานแล้วที่แปลงนี้เขายกให้น้องนานแล้วแต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีลูกมีอภินิหารนิมิตอยากได้ที่ตรงนี้แล้วญาติธรรมเข้ามากราบไหว้กลับกลายเป็นว่าเปิดบัญชีรับบริจาคหาเงินมาซื้อที่ดินของตัวเองในราคา6 ล้านบาท ซึ่งที่ตรงนี้ไม่ถึงไร่นะคะแล้วก็ทางเข้าก็ไม่ได้มีถนนไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีแบบไม่ได้เป็นชุมชนไม่ได้มีรถโดยสาร สถานที่ตรงนี้พี่อ้อดูราคาประเมินนะคะ200,000 กว่าบาท สำหรับที่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าโอเคแหละถ้าเขาขายเก็งกำไรก็อาจจะมีขึ้นบ้างแต่มันคงไม่ขึ้นถึงขนาดเกือบ30 เท่าจาก 200,000 กว่าบาทราคาประเมินตอนนี้6 ล้านซึ่งเราทราบมาแล้วคุณแม่เองก็ยอมรับว่าซื้อในราคา6 ล้านขายจริงในราคา6 ล้านอันนี้นะคะมันก็ต้องดูว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย จะต้องเกี่ยวพันกับ ข้อมูลอื่นๆหรือเปล่าหรือว่าข้อหาอื่นๆหรือเปล่าซึ่งจะมีการฟอกเงินเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอให้เจ้าที่ตำรวจเป็นคนตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดซึ่งพี่อ้อเองก็ได้หลักฐานมามากพอสมควรกับเรื่องที่ดินค่ะ
วันนี้ที่เอกสารที่ถือมาเนี่ยเป็นเอกสารเป็นการโอนเงินหรือว่าเป็นตัวที่ดินแปลงตลาดครับ
เป็นที่ดินอาจจะเราเอาฝากถือหน่อยเป็นที่ดินของคุณแม่นะคะ อันนี้ก็คือที่เขาเคยโพสต์ในกลุ่มเพจของเขาแล้วก็มีหลักฐานการคุยนะคะ ตอนแรกเลยที่เขาโพสต์เนี่ย อันนี้ในเพจของเขาปี 2023 เขาโพสต์ขายนะคะเริ่มต้น ในราคา 890,000 นะคะ ตรงนี้แล้วที่ตรงนี้ที่มันมีรูปภาพตรงนี้นะคะเขาก็จะเอาไปลงในเพจของเขาอีกเพจหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะ ซึ่งมันเยอะมากแป๊บนึง สักครู่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆดีกว่า นี่ เริ่มแรกเลยเขาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ลง ขนาดที่ว่าเท่าไหร่ พอเป็นข่าวมารอบที่2เนี่ยเขามีการไป edit โพสต์ แก้ไขเพื่อเพิ่มขนาด นะคะเริ่มแรกเลยไม่มีคำว่า39ตารางวา เขาเปลี่ยนอยู่อย่างนั้นอ่ะ2วันเขาเปลี่ยนมาเป็น38 39 40เปลี่ยนอย่างเงี้ยวนไปวนมาซึ่งเขาลืมไปหรือเปล่าว่าทุกวันนี้มันยุคอะไร การแก้ไขโพสต์เนี่ย มันเห็นได้ชัดอยู่แล้ว ถ้าคุณบอกว่าที่ดินตรงนี้บริสุทธิ์จริงๆคุณจะแก้ไขทำไมเรื่องขนาดของที่ดินถูกไหมคะ เขาเคยโพสต์ขายตั้งแต่ปี 2017 ในเพจซื้อขายบ้านและที่ดินของสุราษฎร์ธานี ซึ่งอันนี้ตำรวจมีข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้มีหมดแต่คือมันเยอะมากพี่อ้อยังไม่ได้แยก เดี๋ยวนะ อันนี้คือที่เขา edit โพสต์ แก้ไข วันที่เราเปิดประเด็นเรื่องที่ดินรอบที่2เขาพยายามแก้ไขซึ่งก็มีทีมงานเราไปสังเกตดูตลอดเวลา เนี่ยนะคะเขาแก้ไขตลอด
ตัวที่ดินตรงนี้ครับที่พี่ต้นอ้อประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะถ้าราคาประเมินเนี่ยเขา
260,000 ประมาณ 260,000 กว่า
แต่เขาประกาศขายอยู่ที่6 ล้าน
6 ล้านเขาไม่ได้ประกาศราคา6ล้านแต่เขาซื้อขายกันในกลุ่ม ญาติธรรมเขาเปิดบัญชีของคุณหมอนะคะที่เราก็ทราบดีว่าคุณหมอคนนั้นเป็นใคร
เขาจะซื้อที่ดินนี้เอาไปทำอะไรเขาบอกวัตถุประสงค์ไหม
สถานปฏิบัติธรรมให้น้องค่ะ
เขาชี้จุดตรงต้องเป็นที่ตรงนี้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมดมี5แปลงขายไปแล้ว1แปลงเหลือ4แปลง และที่ตรงนี้ก็คือเอาไว้สร้างสถานปฏิบัติธรรมซึ่งที่ไม่ถึงไร่ ราคาประเมิน 260,000 เขาขาย6ล้านนะคะ เนี่ย
เจ้าของที่ดินก็คือทาง
ครอบครัวเขา ก็เดี๋ยวตรงนี้จะไปยืนยันว่าเส้นทางการเงินในการโอนเงินจากบัญชีหมอท่านหนึ่งไปถึงครอบครัวถึงใครอันนี้ตำรวจเขาก็ทราบอยู่แล้วค่ะแล้วก็ยังมีบัญชี wallet นะคะที่คุณพ่อเนี่ยรับโอนเงินจากญาติธรรมโอนค่าเกมของน้องในราคาหลักแสน แอดมินโอนเข้าบัญชีนี้นะคะเพื่อเอาไปเล่นเกมเพื่อเอาไปเทรดหุ้นเทรดทองทุกอย่างมีหมดเส้นทางการเงินทุกอย่างอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
พี่อ้อมองว่าการที่เขามีการเปิดคอร์สเชื่อมจิตในแต่ละครั้งครับมีการเอาเงินญาติธรรมเนี่ยเพื่อชักจูงให้ไปซื้อที่ดินแล้วก็ให้บริจาคเงินอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อย่างที่ดินเนี่ยนะคะที่ดินเนี่ยเขาจะเปิดเป็นกองทุน ประมาณ 350-390 บาทที่พี่อ้อทราบมานะคะซึ่งเราก็มีผู้เสียหายมาแล้วมาแจ้งความแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นครอบครัวหนึ่งที่ไปร่วมงานเชื่อมจิตแล้วก็เขาไม่รู้ว่าที่ดินตรงนี้เป็นของแม่เขาคิดว่าโอเคแหละเขาอยากจะทำบุญเหมือนทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะคะ
เหมือนเป็นการบอกบุญอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ถูกต้องแต่พอเขามาทราบทีหลังว่าที่ดินตรงนี้เป็นของแม่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วทำไมอ่ะลูกคุณเป็นระดับนี้คนกราบไหว้ขนาดนี้คุณเอาที่ตัวเองมาขาย มันใช่หรอ มันไม่ถูกอะถ้าพี่มีลูกเป็นเทพขนาดนี้พี่ให้ไปเลยค่ะ10 ไร่พี่ก็ให้
เหมือนเป็นเปิดกองบุญทำทีหนึ่งก็ประมาณ350 บาทอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะซึ่งมีคนบริจาคมาอันเนี้ยนะคะพยานรอบที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วพยานมา3 ปากนะคะอันนั้นคือเป็นอดีตแอดมินที่ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตรงนั้นหลักฐานพยานคือแน่นมากคือน้องให้ข้อมูลดีมากรู้ถึงขั้นแอดมินทั้งหมดชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรแยกแยะได้หมดทุกอย่างวันนี้พี่อ้อก็เป็นพยานเรื่องที่ดินก็คืออาจจะมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับฟอกเงินนะคะส่วนอาจารย์ลักษณ์ก็เป็นพยานเหมือนกัน
แสดงว่าตลอดระยะเวลาที่เขามีการเปิดคอร์สเชื่อมจิตนะครับพี่ก็จะมีการชักจูงและมีการพูดคุยให้ร่วมบริจาคทำบุญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างอาจารย์ลักษณ์นี่ตอนที่เคยเข้าไปอยู่เคยได้ยินในช่วงของประโยคที่ทางครอบครัวหรือทางแม่น้องไนท์เนี่ยพูดไหมฮะประโยคนี้
ก็ครับก็ตั้งแต่มีการฝึกปฏิบัติเชื่อมจิตตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่สุราษฎร์ธานีก็มีการพูดถึงเรื่องของการ บริจาคบุญสร้างสถานธรรมนะครับแล้วก็ทางผมกับญาติธรรมผมอ่ะก็มีการร่วมบุญกันนะครับด้วยจิตศรัทธาว่าการสร้างสถานธรรมเนี่ยมันน่าจะเป็นบุญใหญ่นะพวกเราก็สายบุญกันอยู่แล้วนะครับมีการให้เงินสดในงานนั้นเลยแล้วก็ให้มีการโอนเงินภายหลังด้วยนะครับก็จะมีอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆในกิจกรรมที่ผมจัดมาก็หลายๆครั้งก็มีกันนะครับและคราวนี้ก็เป็นประเด็นที่มารู้ทีหลัง ว่าที่ดินเนี่ยเป็นของแม่ ทาง ญาติธรรมผมอ่ะก็มาสอบถามที่ผมว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ผมเองก็ไปสอบถามคุณแม่เหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้ทำไมคุณแม่ไม่บอกแต่แรกว่าที่ดินของแม่ถ้าเป็นที่ดินของคุณแม่เนี่ยมันกลายเป็นว่า ก็คือมันไม่ใช่การบริจาคเลย มันกลายเป็นว่ามันเป็นการเหมือนอาจจะซื้อขนมยายหรือเปล่าล่ะเพราะว่าการบริจาคหมายความว่าคุณต้องทำด้วยจิตเป็นกุศลและบริสุทธิ์ใจ
ซื้อขาย
แต่ถ้าที่ดินนี้เป็นของคุณแม่จริงๆอ่ะทางญาติธรรมผมอ่ะเขาก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์แล้วก็เขารู้สึกว่าเหมือนบุญได้หรือเปล่าเงี้ยกลายเป็นว่าที่ทำโอนเงินไปหลายๆคนอ่ะเขาก็ไม่สบายใจนะครับเขาก็เลยว่าเนี่ยอยากให้ผมมาสอบหาความจริงกับเรื่องนี้ แล้วตัวผมเองอ่ะก็ได้ร่วมบุญไปด้วยเหมือนกันนะครับก็กลายเป็นว่า ก็มาเป็นพยานตรงนี้ว่า ว่ามันมีการบริจาคจริงในงานผมทั้ง
อาจารย์รับบริจาคหลายๆร่วมบุญให้เขา
ครับ ผมร่วมบุญไป 50,000 บาทครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนที่เข้าไปคอร์สเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นที่ดินของทางคุณแม่
ใช่ไม่รู้เลยฮะ
แล้วมาถูกเปิดเผยที่หลัง
มาเปิดทีหลังฮะ
แล้วทางคุณแม่นี่เขาบอกไงไหมตอนอาจารย์รักษณ์ไปถาม
จริงๆผมเคยถามคุณแม่เหมือนกันนะ ถามคุณแม่เหมือนกันว่าเรื่องเนี้ยทำไมเหมือนกับว่า
ไม่ชี้แจง
คือคุณแม่ก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกับอะไรน้องบอกมาว่าเป็นที่ของน้องเลือก
น้องอยากได้น้องเลือก
น้องเลือกได้ว่าเป็นที่เนี้ยเหมาะสม เกี่ยวกับการสร้างสถานธรรมแค่นั้นเองฮะ แต่พอรู้ทีหลังเราก็ไม่ค่อยสบายใจกันนะครับ
ทางแม่เขาอ้างไว้อย่างนี้ว่าทาง
น้องเป็นคนเลือก
น้องบอก
น้องไน
น้องเป็น
น้องเป็น
ท์อยากได้
คนเลือก
คนเลือก
ตรงนี้
นะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเคยมีญาติธรรมเนี่ยจะบริจาคที่ให้แต่เขาไม่เอา
อ๋อคือที่ที่อื่นแต่เขาไม่เอา
เขาไม่เอาเขาบอกว่าน้องอันนิมิตอยากได้ที่ตรงนี้ก็คือที่ที่แม่ขายพอดีเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณให้ที่ตรงนี้ลูกคุณไปแล้วแล้วคุณเปลี่ยนใจเอามาขายเหรอเพื่อทำสถานปฏิบัติธรรมให้ลูกตัวเองเหรอ ถ้าคนที่ยังมีสติอยู่มีสมองอยู่ต้องคิดได้ค่ะต้องเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยมันผิดปกติแล้วไหม ถูกไหมคะเอาแค่ลูกใครก็ได้ค่ะมีคนมากราบขนาดนี้ ไม่ต้องขายหรอก ให้ไปเลยแล้วคุณค่อยหาเงินมาร่วมสร้างอาคารด้วยกันอันเนี้ยถือว่าโอเคถูกไหมคะแต่พอมันเริ่มแบบเอ๊ะว่าเฮ้ยที่ของแม่ ลูกนิมิตอยากได้ที่แม่ ต้องเปิดบริจาคเอาเงินมาซื้อที่ตัวเองเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้ลูกตัวเองมันแฟร์ไหมล่ะ
จริงๆจริงๆนะ ถ้าคุณแม่บอกว่าลูกนิมิตบอกอ่ะมันไม่ปัญหาแต่ถ้าแม่บอกว่าเนี่ยที่ของแม่ แล้วก็บอกบุญเลยว่าเนี่ยที่ของคุณแม่ ลูกนิมิตบอกมาอย่างเงี้ย แล้วดูว่าใครจะบริจาคหรือเปล่าถ้า